ผมน้ำแข็งครับ ไม่ปากมาตรงกับกองกู ไป ให้รอใจ น้องจี
ค่ะ
จึกน้องนายอย่าบวชเลย บวชก็ไม่เคยเห็นใครได้เป็นสมภารจีเฮ้มันมาก็เพื่อแล้วนั่น ไปได้ตลกแม่ชีรำคาญเปล่าๆเลย
ขอลาก่อนนะจ๊ะคว้าชาย
โชคดีครับแม่ชี
หนูไปก่อนนะจ๊ะหลวงพ่อ
ฟ้า ไม่โชว์นี่เดี๋ยว ว่ากัน
เดี๋ยว ฉันขออนุญาตไปกวาดใบโพธิ์ที่ในลานวัดก่อนนะเจ้าค่ะ
ไป จริงช่วย ไม่คิดทีทำไมร้อยไปเกิดชุดใบผู้แม่ชีไม่ต้อง อึ้งแร่อึ้งแร่ ใจไม่รู้ โรน มันมาก็เพื่อแล้วทำเริ่มแก่มแรงเบลืออยู่ปะนั้น เครียดควาดใบผู้กันที่ใต้ในวัด กูจ้างกี่ครั้งแล้วอย่าปลูกผู้ เห็นในวัดไม่ปลูกผู้เลยปล่อยไรปลูกตอมลงเลยนะ ไม่ต้องจะกวาดใบกัน
เนี่ยพี่นุ้ยแกพูดอะไรมันเลอะเทอะอย่างเงี้ยกระท่อมมันไม่ใช่เป็นพืชในศาสนานะพี่เขาปลูกต้นโพ
ปลูกโพกันเลย ปลูกโพจะงานตอน ปลูกตอมจะงานตอน ในระหว่างต้นตอมกับต้นโพเราทำลิฟต์ไว้ทั้งอัน ช่วยมันได้กลายเป็นลิฟต์โพพอได้วนตอมนู้น แล้วแกบาป คิดอะไรกันแปลกๆไป แรงแล้วเตี้ยงนักหน้ากินแต่ตอมกินแต่หน้าใช่เราได้แล้ว เรากินตอมแล้วเราไม่จะกินไก่วัดว้า นักก็แนวนั้น แม่เอ้ยแม่ จริง นายไม่ได้น้อย
กูจังตัวนี้สุดยอดกูไปไม้ไปเล่นหนังแต่เขาประดม ว่าหน้ามูวีจีดีจากร้านเขาประดมสั่งเลยตัวนี้กูเห็นจนแล้วสุดยอด ถ้าเนี่ยเจอมาไม่ใช่เป้งแต่ว่าแค่เองแค่นั้น รอย ผ่านไปโคมาจากของผู้ใหญ่สำอาง แกกล่องนวลที่แกบ้านช่องเอามาไหว้เรียกกูชอบวัวตัวนี้กีฬาพื้นบ้านวัวชนนี่ไอ้ชนต่อไม่กี่วันนี้บอกนะชวน นายกโอดหุ่นตึกเส้น ชวนผู้ใหญ่แววหุ่นตึกเส้น ชนเดิมพันสักหาเบิ้ล
เดี๋ยวเส้นหานูกูไหวดาวรถมันดีมั้ย ก็ต่างอันก็ไหวหุ่นชน
ไอ้รถคุ้มมาไม่ชนเลยอ้าว พอกูมองเลยชนดีว่าวัวลาบ ครับ แล้วกูพามาไว้แต่นี่กูให้ล่วงชิดเลยไง ล่วงชิดน้อยล่วงชิดพวกไหนฮะเลี้ยงวัวกุ้งแก
ล่วงชิดนั่น
สุดยอดเลี้ยงวัวกุ้งทางเนี่ยจริงเนี่ยไม่กี่วันนี้ชนแล้วมึงหุ้นกันไหมบอกลาหุ้นกันเร็วๆ
กูไม่บากับมัน กูกล้าหนีหุ่นเดือหัวเปี้ยได้ที่เปตาย กูเคยเห็นแล้ววันก่อนไปก้าวบอลจน พอก้าวไปถึงในบอลก้าวไปถึงในจะน้ำไปเดินเวียนเบลืออยู่ หัวคอยก้าวไปชนไม่ใช่ก้าวไปเดินเวียน
เห็นกรรมการประกาศว่าให้วัวเข้าสู่สังเวียนหรอ วันนี้ว่าหนุ่ยลองเว กันก่อนสร้างไอ้หนุ่ยเวียนหนุ่ยที่จมแล้ว เกิดเป็นวัวมาดีไหม พอกูจนน้ำก็ไปยอโบตัดหญ้ามันต่อเฮ้ย พอกูจนแพ้ก็ว่ากูไม่มีน้ำยาพอกูจนน้ำไปยอพวกตัดหญ้า เดือน วัวพี่ได้เดือนหรอก เรียน ลูกมันไม่มีความสุข ได้แล้วก็พอน้ำกูไปจนน้ำแล้วได้ตังค์ไปนั่งห้องอาหาร มึงเคยพากูไปหลังมาข้างโตบ้างไหม กูได้นักร้อง หัวเปรย์ได้รองมันหมดจังกี้ไม่ออก เฮ้ยแม่
เกิดมาเป็นหน่วยไม่ใช่ที่ไหน เจ้ากล้องปลุกเลย